สวัสดีค่ะ หนูชื่อคอเดียจงรัก สวัสดีปีใหม่ในปีหน้า ชวนกันมาปาร์ตี้ดีไหมหนอ คำอวยพรของขวัญยังไม่พอ อย่าให้รอเรามาปาร์ตี้กัน ทำสากลทุกคนจงร่วมมือ จงยึดถือประเพณีไว้เป็นหลัก ดูแลกันช่วยเหลือกันด้วยความรัก ต้องรู้จักรักษาประเพณี ขอขอบคุณทุกท่านและทุกคน ผลกุศลตามมาไม่นายนี้ ขอให้ท่านมีความสุขกันทั้งปี บทกลนี้ให้ท่านมีความสุขเอ่ย ค่ะการนำเสนอของหนูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ